หลายคนอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยากรวยอยากรวยอยากรวย วันนี้มาศึกษากันนะครับว่า แล้วคนรวยอ่ะเวลาเขาทำธุรกิจอ่ะเขาเริ่มยังไงเขาคิดยังไง จุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไง ผมมาโชคดีนะฮะที่ได้ไปมีโอกาสสัมผัสนะฮะแล้วก็ธุรกิจหลายหลาย ร้อยล้าน แล้วก็รวมทั้งเคยเป็นผู้บริหารบริษัทหนึ่งใน 500 Fortune เคยคุยกับผู้บริหารหลายคน นะครับว่าเฮ้ยคุณมีความคิดยังไงวะในการที่มาก่อตั้งธุรกิจ แล้ววิธีการตั้งธุรกิจเนี่ยเขามีแนวทางอย่างไรบ้างในการที่ทำให้ธุรกิจตนเองนั้นเองประสบความสำเร็จ แน่นอนที่สุดหลายคนตอนนี้สตาร์ทอัพเกิดเยอะ ลุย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 ปรากฏว่าไงเจ๊งไม่เป็นท่าก็เยอะ บอกว่า 10 บริษัทเนี่ยเจ๊งไป 9 รอดมา 1 เพราะนั่นเองสำคัญที่สุดคือจะต้องทำไงให้เราอยู่รอดให้ได้ หลักง่ายๆเลยเขาบอกให้มี 3 ข้อ คุณจำไปใช้เลย คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นะหาธุรกิจนะฮะเวลาทำธุรกิจเนี่ยจะทำให้เราก็เลียนแบบจากคนรวยว่าคนรวยเขาคิดยังไง เราก็คิดตามโดยเฉพาะหลายคนเองอยากจะทำฟรีแลนซ์อยากจะเปิดธุรกิจเอง อยากจะทำธุรกิจเองเนี่ยก็มาดูเลยฮะดูคลิปนี้และคลิปนี้จะบอกคุณว่าคนรวยเริ่มธุรกิจต้องทำเช่นนี้ที่หนึ่ง อย่างแรกเนี่ยตอนเริ่มธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าหาธุรกิจที่ใช่ก่อน คำถามธุรกิจที่ใช่คืออะไร เวลาผมไปอบรมนะไปสอนหนังสือเยอะ จะมีคนมาถามเยอะมากมากที่สุดเลย อาจารย์ทำธุรกิจอะไรดี ทำธุรกิจอะไรดีนะผมก็บางทีก็ตอบติดตลกไป <laughs> ฮ่าๆขำๆตอบว่าถ้าผมคิดออกผมก็ไปทำละ นะแต่ไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วคิดออกรู้ด้วยว่าจะต้องทำไงเราก็ไปดูคนรวยก็ไปถามคนรวยเอ๊ะทำไงวะคุณเริ่มต้นธุรกิจไงเขาบอกหาธุรกิจที่ใช่ ธุรกิจที่ใช่คืออะไรธุรกิจที่นะมีหลักอยู่2อย่าง อย่างที่1ก็คือว่าธุรกิจที่คุณมีความรู้ไหม ถ้าคุณมีความรู้เนี่ยโอเคเริ่มใช่ละเราทำติ๊กเลยฮะข้อหนึ่งมีความรู้ไหมติ๊กมีความรู้ไหมนะไอความรู้คืออะไรเราเริ่มต้นที่จะมีความรู้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวเป็นเรามีความรู้เรื่องกับข้าวไหม เห็นไหมเห็นไหม เราซักผ้ารีดผ้าเก่งอ่ะเรามีความรู้ไหมถ้าเรามีความรู้อันนี้เริ่มใช้ อย่างที่สองนะก็บอกว่าให้ทำธุรกิจที่เป็นไง นอกจากที่ว่าเรามีความรู้แล้วเราชอบสิ่งนี้ไหม บางคนชอบกินกาแฟ กินแต่กาแฟวันๆกินแต่กาแฟ กินจนกระทั่งพี่แกเป็นไง รู้ประเภทกาแฟทุกอย่างเลย ในโลกนี้มีกาแฟกี่ประเภท เวลาคั่วยังไงให้ร้อนให้เย็นให้อร่อย แกจะรู้หมดเลยนะเพราะอะไร เพราะแกชอบไง เมื่อแกชอบแกก็จะทำ นะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดนะหาธุรกิจที่ใช่ด้วยการหาธุรกิจที่ใช่ก็แบบเนี้ย มีความรู้ไหมแล้วชอบไหมถ้ามีความรู้แล้วชอบทำเลยนะคิดเลย นะแต่ใจเย็นๆเรามาดูข้อที่2ก่อน ข้อที่2นะคนรวยเวลาเริ่มธุรกิจเขาคิดอย่างนี้ อย่างที่2ก็คือว่า ลุยเลย หลายคนบอกทำไม่ได้หรอกแผน ข้ออ้างเยอะพูดไปเรื่อยนู่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำไอ้นั่นก็ทำอันนี้ก็แบบว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่น ไม่อยากทำนู่นไม่อยากทำติดนู่นนะเพราะหนึ่งอันที่สองคือลุยไปเลยแผนไม่ต้องสมบูรณ์ไม่เคยมีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์นะทำไปก่อนผิดล้มทำใหม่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 นะลุยเลย นะข้อที่3นะครับเวลาคนที่รวยเขาเริ่มธุรกิจเนี่ยเขาไม่ใช้เงินตัวเองหรือไม่ใช้เงินมากเกินไป คนที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊งก็คือไงใช้เงินเยอะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนเวลาจะเปิดร้านกาแฟจะทำธุรกิจมันโอ้โหมันต้องใหญ่มันต้องอลังการคือระดับผมลงไปแบบมันต้องสุดยอดมันต้องแบบมันต้องเงินลงเลย เจ๊งไม่เป็นท่าเพราะฉะนั้นในเวลาคนรวยทำธุรกิจเนี่ยเขาเป็นไงเขายังไม่ลงเงินเยอะบางทีก็เอาเงินคนอื่นโดยเฉพาะปัจจุบันนะโซเชียลมีเดียเยอะใช้สื่อ Facebook บ้างใช้สื่อฟรีบ้างใช้สื่อ YouTube บ้างนี่ไงไม่ต้องใช้ตังค์เยอะใช้ความสามารถตัวเองเยอะๆโอเคนะฮะนั่นคือหลักสำคัญของคนรวยทำธุรกิจแน่นอนที่สุดเอาไปฝึกแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนไปเยอะๆนะวันนี้ลาไปก่อนกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปที่เด็ดอีกตามนะครับ